โอเคนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับก็ต้อง สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับของกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีการประชุมนะครับนั่นก็คือพิจารณาศึกษาและติดตามการแก้ไขปัญหาผลกระทบ จากคำสั่งทางการบริหารของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับต่อการระงับความช่วยเหลือ แก่ผู้อพยพโยกย้ายถิ่นผู้หนีภัยการสู้รบและผู้ลี้ภัยในเมืองนะครับ ซึ่งประเด็น หลักนะครับในการพิจารณาก็จะอยู่ที่ประเด็นเรื่องของกรณีผู้หนีภัยการสู้รบนะครับที่อยู่ใน ค่ายทั้ง 9 แห่งนะครับตามแนวชายแดนฝั่งภาคตะวันตกของประเทศไทยนะครับ ซึ่ง มีคนที่อยู่ในค่ายเนี่ยนะครับตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะครับอยู่ที่แสนกว่าคนนะครับตัวเลขของทางการนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆ 80,000 คนนะครับซึ่ง ก็เดี๋ยวคงต้องไปดูกันอีกทีนึงว่าตัวเลขไหนตรงที่สุดนะครับแต่ว่าเอาว่า คนน่าจะหลักแสนคนนะครับที่อยู่ในค่ายนั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับตามที่อาจจะมีการพูดคุยกันไปบ้างแล้วตอนเช้าว่าทันทีที่มีการตัดในเรื่องของงบประมาณตรงนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็คือว่า ความช่วยเหลือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติด้านสาธารณสุขนะครับมิติด้านอาหารนะครับซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายรายเดือนเนี่ย กลมๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ50ล้านบาทต่อเดือนเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้มันจะถูกตัดทันที นั่นหมายความว่าถ้าผู้หนีภัยการสู้รบเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ เขาจะมีปัญหาในเรื่องของข้อจำกัดด้านการเข้าถึงสาธารณสุขทันที ด้านอาหารก็เกิดปัญหาเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าเรากำลังพูดถึงความเสี่ยงและความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะทำให้ผู้หนีภัยการสู้รบที่แต่เดิมเนี่ยอยู่ในค่ายเขาอาจจะมีความจำเป็นนะครับในการที่จะต้องหนีออกจากค่ายนะครับแล้วก็ การที่เขาหนีออกจากค่ายเนี่ยนั่นหมายความว่าเราอาจจะเจอกับภัยความมั่นคงนะครับที่มันซ้ำร้ายในรูปแบบเดิมๆซึ่งเราต้องยอมรับว่าการที่เราจะส่งเขาไปที่ประเทศเมียนมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าผู้อพยพกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเขาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมา 30-40 ปีแล้ว และที่สำคัญก็คือว่าไม่ใช่แค่เฉพาะรุ่นพ่อแม่หรือรุ่นที่ปู่ย่าที่เข้ามาในอดีตเท่านั้นมันมีกรณีคือเด็กที่เกิดขึ้นในค่ายหลายคนไม่เคยรู้นะครับว่าภูมิลำเนาเดิมเนี่ยเป็นอย่างไร ด้วยสภาพหลายๆปัจจัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับการหวังพึ่งว่าเราจะส่งไปประเทศที่3เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยรับอยู่ปีหนึ่งไม่เกิน60คนเท่านั้น ซึ่งไอ้ปัญหาแบบนี้เราก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องหาแนวทางที่จะต้องแก้ไข ซึ่งเบื้องต้นนะครับตามที่มีข้อเรียกร้องนะครับของภาคประชาสังคมที่ได้มายื่นเมื่อตอนเช้าเนี่ยนะครับผมคิดว่าข้อเรียกร้องต่างๆที่มีการเรียกร้องมาเนี่ยนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับจากหน่วยงานราชการนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานอย่างสมช.และกระทรวงมหาดไทยอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับว่าค่อนข้างมีแนวทางที่ชัดเจนโดยหลักการคืออย่างนี้ หลักการก็คือว่าเราต้องการให้ผู้หนีภัยการสู้รบตรงนี้เนี่ยนะครับ สามารถที่จะยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้นะครับเพราะเราเห็นว่าการที่เขาสามารถพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถประหยัดเงินงบประมาณซึ่งมาจากภาษีประชาชน ได้นะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราส่งเสริมตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นทางออกที่ดี ในแง่หนึ่งนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์ การที่เรามีคนตรงนี้มานะครับสร้างการจัดการดีๆป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของการแย่งงานคนไทยในอาชีพที่อาจจะเป็นอาชีพสงวนหรืออาชีพที่คนไทยทำอยู่ส่วนไหนที่ขาดแคลนนะครับเราก็สามารถที่จะไปเติมเต็มตรงนั้นได้การเอาทุกอย่างเข้ามาจัดการเนี่ยนะครับมันจะเป็นการป้องกันความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นระหว่างประชาชนนะครับชาวไทยกับผู้ที่หนีภัยการสู้รบและสามารถที่จะไปแก้ปัญหาในจุดที่เรากำลังขาดแคลนหรือกำลังเป็นปัญหาจริงๆซึ่งเราต้องยอมรับครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเมื่อ เรามีแรงงานจำกัดเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาทบทวนเหมือนกันเวลาที่จะมาลงทุนในประเทศไทยดังนั้นถ้าเกิดเราสามารถเอาจุดนี้เปลี่ยนจุดอ่อนเป็นจุดแข็งได้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันก็จะส่งผลบวกในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อไปในอนาคต มากไปกว่านั้นความกังวลในเรื่องของปัญหาอาชญากรรมต่างๆนะครับผมคิดว่า จุดนี้ถ้าเราบริหารจัดการดีๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้นะครับซึ่งเบื้องต้นนะครับสมช.จะมีการประชุมกันนะครับผมเข้าใจว่าจะเป็นการประชุมนัดสำคัญ คือวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยเราก็เสนอว่าเดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนของกรรมาธิการนะครับ น่าจะ 1-2 คนนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อยนะฮะเพื่อที่จะไปให้ข้อมูลนะครับคือเข้าประชุมให้ข้อมูลกับทางสมช.เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาเรื่องนี้ต่อไป ก็โดยสรุปเนี่ยนะครับเราก็หวังว่าทันทีที่ deadline วันที่ 31 จบลงเนี่ยซึ่งจะไม่มีเงิน จากบรรดาหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องสาธารณสุขและอาหารของผู้หนีภัยการสู้รบแล้วเนี่ย เราจะสามารถมีมาตรการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านตรงนี้เนี่ยอย่างราบรื่นได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าทิศทางการพูดคุยเป็นแบบนั้นน่าจะมีทางออกทั้งหมดนะครับ เราก็คงเดี๋ยวคงจะต้องไปประชุมกันอีกทีหนึ่ง24 กรกฎาคมคงจะเป็นวันที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในประเด็นถัดไปนะครับนอกเหนือจากเรื่องที่เราพิจารณาเนี่ยผมคิดว่ามันมีเรื่องที่สำคัญนะครับที่ผมอยากจะ ให้ทางพี่น้อง สื่อมวลชนได้รับรู้รับทราบนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการที่แนวทางในการที่จะดำเนินการเพื่อประชุมนะครับของกรรมาธิการต่อไปนะครับในสัปดาห์หน้า ซึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ กรรมาธิการเนี่ยเราก็จะติดตามต่อเนื่องในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชานะครับซึ่งส่งผลกระทบทั้งทางเศรษฐกิจสังคมนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ซึ่งทางกรรมาธิการนะครับเรามีมตินะครับในการเรียก รักษาการนายกนะครับ เรียกรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับเรียกเลขาธิการสมช.นะครับเรียกท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมที่เป็นหัวหน้าทีมไทยแลนด์นะครับ เรียกพลตำรวจเอก ชัดชัยนะครับที่เป็นจเรตำรวจนะครับที่ทำเรื่องของ call center เรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่ง ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับเรียกประธานกสทช.นะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ต ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็ผู้แทนนะครับจากมูลนิธิอิมมานูเอลนะครับอันนี้คือวาระแรกนะครับในสัปดาห์หน้านอกจากเรื่องนี้ยังมีวาระที่2นะครับนั่นก็คือทางกรรมาธิการเนี่ย มีมติในการเรียก นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับ นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับให้มาชี้แจงต่อกรณีคลิปเสียงที่มีการสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารนะครับกับสมเด็จฮุนเซนด้วย ด้วยเหตุว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และมันเป็นจุดเปลี่ยน ที่สำคัญนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาในเรื่องไทยกัมพูชานะครับแล้วก็พิจารณาแล้วเห็นว่ากรณีคลิปเสียงเนี่ยไม่มีใครสามารถตอบคำถามเรื่องนี้แทนได้ กระทรวงการต่างประเทศในรอบที่แล้วนะครับที่มาชี้แจงเนี่ยก็พูดไปในทำนองที่ว่าการกระทำของนางสาวแพทองธารเนี่ยนะครับผิดโปรโตคอลของการพูดคุยนะครับที่ปกติแล้วกระทรวงต่างประเทศจะต้องเป็นคนดูแล ดังนั้นเนี่ยการเรียกตรงนี้เราก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือนะครับจากนางสาวแพทองธารนะครับก็เป็นการใช้อำนาจนะครับอาศัยตาม มาตราที่6นะครับ นั่นก็คือคณะกรรมาธิการนะครับมีอำนาจเรียกเอกสารจากบุคคลใดหรือเรียกบุคคลใดมาแถลงข้อเท็จจริงหรือแสดงความเห็นในกิจการที่กระทำหรือในเรื่องที่พิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาอยู่นั้นได้นะครับเป็นพรบนะครับ อำนาจเรียกของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาซึ่งประกาศใช้เมื่อวันที่5มิถุนายนที่ผ่านมาเราก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือ ทีนี้เมื่อพูดถึงสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยนะครับผมอยากจะลงรายละเอียดในเรื่องของวาระว่าทำไมมันถึงมีความจำเป็นในเรื่องของไทยกัมพูชา ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดในเรื่อง call center ซึ่งมีการพูดกันไปมากแล้วเนี่ย ผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ฟังนะครับจากทาง ท่านปฏิดานะครับซึ่งเป็นสสเขตนะครับที่อยู่ในพื้นที่ช่องจอมนะครับแล้วก็ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะครับก็อยู่ในพื้นที่ของท่าน แล้วผมคิดว่ามันมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับที่ผมคิดว่ามีความสำคัญในการที่เราจะได้รับข้อมูลคำชี้แจงนะครับจากไม่ว่าจะเป็นทีมไทยแลนด์หรือจากรัฐบาลนะครับเนื่องจากว่ามันมีข้อน่าเป็นห่วงหลายประการ ถึงความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยและก็กัมพูชานะครับเดี๋ยวยังไงเชิญท่านปฏิดานะครับช่วยใช้โอกาสนี้ในการให้ข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนหน่อยขอบคุณครับ โอเค
ก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะ จริงๆแล้วเราก็เชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะได้ทราบข่าวที่ออกสื่ออยู่ทุกวันนี้นะคะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนบริเวณปราสาทตะเมือนธมกับปราสาทตะควายเนี่ยมันจะมีการอัปเดตที่ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็มีระหว่าง ผู้หญิงทางฝั่งกัมพูชาก็ได้มาต่อว่าทหารฝั่งประเทศไทยของเราแล้วก็ทำให้เกิดความตื่นตระหนกนะคะต้อง ขอให้นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวตรงบริเวณปราสาทตะเมือนธมเนี่ยต้องย้ายออกมาทั้งหมดแล้วก็ในพื้นที่เองก็มีการสื่อสารว่าจะต้องมีการอพยพแล้วนะคะนี่คือความตื่นตระหนกของพี่น้องในพื้นที่ของเราว่าพอมันเกิดเหตุสักครั้งหนึ่งขึ้นมามันก็จะเป็นการสื่อสารเพราะวันนี้โซเชียลมันเยอะการสื่อสารออกไปบางครั้งคนที่รับข้อมูลก็อาจจะไม่รู้ว่าข้อมูลจริงหรือเท็จนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดศรีสะเกษเองเรามองเห็นตั้งแต่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านนายกแพทองธารที่ได้ไปจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาท่านก็ได้ไปดูหลุมหลบภัยนะคะนั่นคือสิ่งที่จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่จะช่วยเซฟความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนท่านก็ได้มีดำริว่าเอ๊ะหลุมหลบภัยแบบนี้เนี่ยมันจะมีความปลอดภัยมากขนาดไหนเราก็มีความรู้สึกดีใจที่ท่านได้มองเห็นว่าอันนั้นมันคือแค่หลุมหลบภัยชั่วคราวถ้าท่านกลับมาแล้วเนี่ยท่านน่าจะได้มองเห็นถึงความปลอดภัยของชีวิตของพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งเด็กๆนักเรียนของเราท่านก็น่าจะมีโอกาสได้ใช้งบกลางที่ท่านสามารถใช้ได้ง่ายแล้วก็ใช้ได้สะดวกอนุมัติไปเพื่อจะทำหลุมหลบภัยให้กับโรงเรียนเพราะโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนน่าจะถือว่า 80% ไม่มีหลุมหลบภัยนะคะแต่เราก็รอจนถึงวันนี้ยังไม่มีการอนุมัติงบประมาณลงไปในพื้นที่ตามแนวชายแดนเลยนะคะทุกวันนี้ที่ออกข่าวที่เราเห็นว่ามีการทำหลุมหลบภัย ทุกอย่างก็คือเรื่องของการบริจาคขอรับการสนับสนุนจากไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนนะคะองค์กรหลายๆองค์กรหรือแม้กระทั่งทางคุณปนัดดาวงผู้ดีก็ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะหรือว่าคุณกันจอมพลังที่ได้เห็นข่าวว่าได้ไปทำหลุมหลบภัยให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆตรงนั้นทำเพื่อพี่น้องประชาชนที่ได้ไปเที่ยวที่ปราสาทแล้วถ้าเกิดเหตุมาก็จะสามารถใช้เป็นที่กำบังหรือเป็นที่หลบภัยได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ในฐานะที่ดิฉันเป็นสสในพื้นที่ชายแดนของจังหวัดสุรินทร์ก็อยากจะเรียกร้องว่า รัฐบาลน่าจะให้ความใส่ใจกับเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนให้มากกว่านี้นะคะทุกวันนี้พี่น้องประชาชนฟังข่าวก็จะเห็นท่าน มีแนวความคิดอยากจะย้ายข้าราชการหรืออะไรหลายๆอย่างแต่วันนี้เรามองว่าปัญหาที่พวกเราเจอมันก็น่าจะเป็นปัญหาใหญ่พอๆกับปัญหายาเสพติดที่ท่านจะเรียกประชุมผู้ว่าการจังหวัดทั่วประเทศพรุ่งนี้นะคะก็อยากจะให้ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญชีวิตของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนว่าวันนี้เราอยู่บนความเสี่ยงนะคะเพราะการกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเจรจากันได้แต่เราไม่ทราบว่าวันนี้การกระทบกระทั่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นชนวนเรื่องใหญ่มากกว่านี้หรือไม่เพราะทุกวันนี้คนไทยไปที่ปราสาทตะเมือนธมถ้าเป็นช่วงวันหยุดก็ประมาณ 3-4,000 คนรถติดมากนะคะเป็นห่วงทุกคนอยากจะไปแสดงออกเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าการที่ทุกคนไปเนี่ยความคิดแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแล้วเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมได้มันก็เป็นข้อห่วงใยจากสสในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เป็นความห่วงใยที่เรามีให้กับพี่น้องประชาชนในเขตชายแดนของเรานะคะก็ฝากทางรัฐบาลนะคะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้แล้วก็ได้กลับมาดูเพื่อจะทำให้พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนได้รู้สึกมั่นใจแล้วก็ได้รู้สึกว่ารัฐบาลได้ใส่ใจมากขึ้นค่ะก็คงจะนำเรียนพี่ๆสื่อมวลชนในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งจังหวัดสุรินทร์ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผมคิดว่าก็ชัดเจนนะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องการ ในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของไทยกัมพูชาเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำสั่ง แต่เราต้องการสิ่งที่เรียกว่าทรัพยากรนะครับในการที่จะ ดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแม้กระทั่งกำลังพล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเม็ดเงินนะครับที่จะมารองรับต่อการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งมีหลากหลายมิติมีทั้งภาคธุรกิจมีทั้งในเรื่องของความปลอดภัย ผมเองก็อยากใช้โอกาสนี้ว่า ระหว่างที่ท่านทั้งหลายที่จะต้องมาชี้แจงต่อกรรมาธิการ เราอยากได้ความคืบหน้า เราอยากได้การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ก่อนหน้านี้เราพูดถึง cell broadcasting นะครับเราพูดถึงในเรื่องของการสื่อสารกับประชาชนในยามวิกฤตยามฉุกเฉินมากๆผมคิดว่าในกรณีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่มันเกิดขึ้นตามแนวชายแดนเนี่ย การได้รับการเตือน อย่างเป็นทางการนะครับอย่างที่ไม่ใช่เป็นข่าวลือ หรือเป็นในลักษณะที่แบบพูดกันปากต่อปากเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเราอยู่ในยุคสมัยที่เรามีเทคโนโลยีมากมายนะครับที่สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ผมเองก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยสื่อสารเรื่องนี้อย่างมีประสิทธิภาพ การจะให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไปสื่อสารอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไม่ได้ครบถ้วนทุกมิติ ผมคิดว่าท่านรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะสภาความมั่นคงเนี่ยนะครับสามารถทำเรื่องนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหาหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าไทยกัมพูชาเนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหนและจบที่เมื่อไหร่นะครับ โอเคนะครับผมอยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้สอบถามคำถาม มีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ